สวัสดีจ้าท่านผู้ชม วันนี้ส้มจะมาทำหนังไก่ทอดนะจ๊ะ ส้มไปร้านอาหารพี่ไก่ เมื่อวานนี้เธอมีร้านอาหารไทยในอังกฤษจ้ะ ไปทานก๋วยเตี๋ยว ไปทานก๋วยเตี๋ยวเรือที่ที่ร้านเธอ เธอก็เลยให้หนังไก่มาจ้ะ ใจดีมาก ขอบคุณมากๆนะจ๊ะพี่ไก่ เดี๋ยวส้มจะทำหนังไก่ทอดจ้ะ ก่อนอื่นจะนำไปต้มก่อนจ้ะ ต้มก่อน แล้วก็เทน้ำออก เดี๋ยวมาดูขั้นตอนต้มเสร็จแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวตอนนี้กำลังจะต้มจ้า หนังไก่ส้มก็สุกแล้วนะจ๊ะ แล้วก็ปิดไฟเลยจ้ะ ก็ต้มประมาณให้เขาเดือดห้านาทีจ้ะ ต้มให้สุก แล้วก็ปิดไฟแล้วก็ยกลง แล้วก็ตักขึ้นจ้ะ ตักหนังเขาขึ้น ให้สะเด็ดน้ำ แล้วก็เราก็ปรุงเครื่องจ้ะ เดี๋ยวส้มตักขึ้นก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวมาชมตอนใส่เครื่องปรุง แล้วก็หมักไว้จ้ะ ส้มก็ตักขึ้นเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ หนังไก่ ถ้าชิ้นใหญ่เกินไปก็หั่นนะจ๊ะ หั่นเป็นชิ้นพอคำ แล้วแต่คนชอบนะจ๊ะ แล้วแต่ตามใจชอบชิ้นใหญ่ชิ้นเล็ก ส้มก็ใส่คนอ ผงคนอไก่ไปครึ่ง ไปครึ่งช้อนโต๊ะจ้ะ ใส่ไปครึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็เกลือป่นจ้ะ ครึ่งช้อนชา ไม่ไม่อยากใส่เยอะจ้ะ เดี๋ยวมันจะเค็ม ส้มกลัวมันจะเค็มจ้ะ แล้วก็พริกไทยตามใจชอบนะจ๊ะ ใส่ลงไปจ้ะ ตามใจชอบเลยจ้ะ จะใช้ จะใช้พริกไทยดำหรือพริกไทยขาวก็ได้จ้ะ แล้วก็น้ำตาล ใช้น้ำตาลอะไรก็ได้นะจ๊ะ ส้มใช้น้ำตาลทรายขาวจ้ะ หนึ่งช้อนชาจ้ะ แล้วก็ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วขาว สองช้อนโต๊ะจ้ะ หนังไก่ก็ประมาณหนึ่งกิโลกรัมนะจ๊ะ หนึ่งกิ หนึ่งกิโลกรัมจ้ะ แล้วก็ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยจ้ะ ก็หมักทิ้งไว้ประมาณชั่วโมงหนึ่งจ้ะเพื่อว่า ซอสเขาจะได้เข้าน้ำเข้าหนัง แต่ของส้มคงจะต้องหมักค้างคืนจ้ะเพราะว่า ช่วงนี้ไม่สะดวก ไปทอดจ้ะส้มจะทอดข้างนอกจ้ะ เพราะว่ามันเป็นน้ำมันก็เลยทอดข้างนอกจะสะดวกกว่าจ้ะ ก็คงจะเป็นพรุ่งนี้จ้ะ ทอด แต่ก็หมักไว้นานๆก็ไม่เป็นไรนะจ๊ะ เดี๋ยวมาชมตอน ตอนทอดกันเลยจ้าเพื่อนๆ สวัสดีจ้าท่านผู้ชม วันนี้ส้มจะมาทอดไก่หนังไก่นะจ้าที่หมักไว้ เมื่อคืนนี้จ้ะ หนักไว้หมักไว้เมื่อคืนนี้ ก็เอาเอาออกมาทอดข้างในจ้ะใส่อันนี้ กันมันกระเด็นจ้ะ ส้มก็มี ใบมะกรูดจะใส่ลงไปด้วยจ้ะเวลาทอดนั้นเสร็จ ส้มก็มีแป้งข้าวเจ้านะจ๊ะแป้งข้าวเจ้าก่อนจะไปทอดก็ชุบก่อนจ้ะ ถ้าไม่มี ใช้แป้ง ใช้แป้งทอดกรอบได้นะจ๊ะแต่แต่ส้มชอบแป้งข้าวเจ้าจ้ะ ก็เอา ชุบ ชุบแล้วก็นำลงทอดจ้ะน้ำมันส้มก็ใช้น้ำมันไก่จ้ะ ก็ ลองทอดเลย เตาก็ไม่ตรง เดี๋ยวลองสูตรนี้ แป้งข้าวเจ้าไม่ได้ใส่อะไรเลยนะจ๊ะ เพราะว่าไก่ เราก็หมักแล้วจ้ะก็มีรสชาติอยู่แล้ว วันนี้ชิ้นใหญ่ไป โอ้ กระเด็น นี่เราจะเอาออกมาทอดนอกบ้านก็อย่างนี้แหละ ส้มชอบทำของทอดนอกบ้านจ้ะจะเอาน้ำมันจะได้ไม่ กระเด็นใส่บ้าน โอ้กำลังไปได้สวยเลยจ้ะเพื่อนๆ คงได้กินนานอยู่จ้ะ ก็หั่นตามใจชอบนะจ๊ะ ถ้าอยากได้ชิ้นใหญ่ก็หั่นชิ้นใหญ่ หนังไก่อยู่นี่ส้มคาดว่าคงจะได้กินนานอยู่จ้ะ ได้เป็น หลายเดือนอยู่ ก็เยอะอยู่ แหมพี่ไก่นี่ใจดีสุดๆ ก็ขอขอบคุณพี่ไก่อีกครั้งหนึ่งจ้ะ อืม ลม นี่ละจ้ะ ออกมาทอดข้างนอกก็ลมอย่างนี้ละจ้ะ You can stop now you like. กำลังจะเหลืองจ้ะ อืม อากาศก็หนาวอยู่จ้ะ อุณหภูมิก็ สี่องศานี่แหละจ้ะ สี่หรือห้าองศา บางวัน บางวันก็หนาวจ้ะ บางวันก็เป็นน้ำแข็ง หนึ่ง หนึ่งองศาจ้ะ ก็ ใกล้จะได้แล้วล่ะจ้ะ ส้มก็ใส่ใบมะกรูดไปจ้ะ เพิ่มความหอม อืม เพิ่มความหอมจ้ะ เดี๋ยวตักขึ้น โอ้ย กระดาษมันจะปลิว เทใส่ไปเลยจ้ะ แล้วก็ เอานี่ใส่จ้ะ โอ้เห็นไหมจ๊ะ กระเด็นมากเลยจ้ะ เราก็ต้องเตรียมพร้อม เตรียมพร้อม ตากล้อง ตากล้องโอเคนะ หนังไก่ส้มก็ทอดเสร็จแล้วนะจ๊ะ ก็ใช้เวลานานอยู่จ้ะ เพราะว่ามันลมจ้ะ แล้วไอ้กระชอนส้มก็ร่วง ร่วงลงที่พื้น ก็ไม่ได้ล้าง ก็เลยต้องใช้นี่ไปก่อนจ้ะ เห็นไหมจ๊ะ ลมมากเลยจ้ะ ลมสุดๆเลย เดี๋ยวเทิร์นปิดเลยจ้ะ ปิดเตา ข้างนอกมันก็อย่างนี้ละจ้ะลม ก็ได้ขนาดนี้ละจ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวส้มจะมาชิมดูนะจ๊ะ เดี๋ยวจะมาชิมดูจ้ะ เดี๋ยวทอด เดี๋ยวจะมาชิมดู กรอบไหมเนาะ เอาชิ้นนี้ อืม อร่อยจ้ะ ไม่เค็ม พอดี ได้กินนานแล้วจ้ะ อืม ตากล้อง
Thank you.
ตากล้องอยากกินมั่ง ท้ายนี้ ส้มขอขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมนะจ๊ะ ถ้าชอบส้มก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ส้มด้วยจ้า ขอบคุณล่วงหน้านะจ๊ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ขอให้โชคดีมีความสุข สดชื่นนะจ๊ะ สวัสดีจ้า